สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เมื่อประมาณ 8 ปีก่อน เต้และแฟนได้ย้ายหอพักไปอยู่แถวลาดพร้าว ซึ่งหอพักนี้จะอยู่ในซอยที่เป็นซอยตัน มีความสูง 6 ชั้น สภาพแวดล้อมร่มรื่นมาก มีต้นไม้อยู่รอบๆ ห้องที่เต้พักจะอยู่ที่ชั้น 6 ห้อง 606 ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของตึก ซึ่งภายในห้องนั้นจะมีประตูด้านในที่ทำเชื่อมไปยังห้อง 605 ซึ่งมันก็สามารถเปิดหาถึงกันได้ หลังจากจัดแจงย้ายของเข้าหอพักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แฟนของเต้ก็ได้ขอตัวกลับไปจัดการธุระของตัวเองที่ต่างจังหวัดเป็นเวลา2 วัน และหลังจากที่เต้ได้ไปส่งแฟนขึ้นรถกลับบ้านแล้ว เขาก็เข้ามานอนที่ห้องใหม่ ในเวลาเกือบๆจะ5 ทุ่มพอดี โดยคืนนี้เต้จำเป็นที่จะต้องนอนคนเดียว เวลาผ่านไปสักพัก ช่วงที่เต้กำลังจะเคลิ้มหลับ ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมาเป็นจังหวะ เขาตกใจผงกหัวลุกขึ้นมาหาที่มาของเสียง เมื่อพบว่าเสียงเคาะนั้นมันเป็นเสียงจากประตูที่เชื่อมกับห้องข้างๆ เต้เองก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่ แต่ก็ต้องกลั้นใจลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูดู เมื่อเต้เปิดประตูก็ปรากฏร่างเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ยืนยิ้มและแนะนำตัวเองให้เต้รู้จัก ชายคนนั้นบอกว่าเขาชื่อมิตร เป็นเพื่อนข้างห้องของเต้ที่มาเคาะประตู เพราะว่าเขาได้รู้จักรปภ.ว่าห้องนี้มีคนเข้ามาอยู่ใหม่ จึงได้ถือโอกาสมาทักทายและพูดคุย และหากว่าเต้เองมีอะไรให้ช่วย ก็สามารถจะเคาะเรียกเขาได้ตลอดเวลา หลังจากคุยกันได้สักพัก ก่อนที่เต้จะขอตัวแยกย้ายไปพักผ่อน และประโยคสุดท้ายที่มิตรเพื่อนข้างห้องทัก ก็ทำเอาเขาแปลกใจ น้องกลัวผีไหม เต้ได้แต่ขมวดคิ้วและถามกลับ พี่มีอะไรหรือเปล่าครับ พี่มิตรเพื่อนข้างห้องไม่ตอบ แต่เลือกที่จะยิ้มให้ก่อนที่จะปิดประตูกลับเข้าห้องไป ทิ้งให้เต้ยังคงงุนงงกับคำถาม คืนนั้นเต้ก็เข้านอนปกติ แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร เขาก็นอนต่อไม่หลับ อาจจะเพราะว่าคำถามที่พี่มิตรเพื่อนข้างห้องถามมารบกวนใจ หรืออาจจะเป็นเพราะตัวห้องเองที่มานอนครั้งแรก ในขณะที่เต้นอนมองเพดานปล่อยใจให้ตัวเองหลับไปเรื่อยๆ สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรดังอยู่ใต้เตียง ในทีแรกเต้ก็คิดว่าเป็นเสียงของหนู คิดในใจว่าใต้เตียงต้องมีหนูแน่ๆ ก็ยังคงนอนฟังเสียงพร้อมกับคิดวิธีที่จะทำยังไงให้หนูออกจากใต้เตียง ในขณะที่กำลังนอนคิดอยู่นั้น เสียงกึกกักที่มีอยู่ก็เริ่มดังขึ้น เหมือนกับว่ามีคนเอามือตบด้านข้างที่อยู่ใต้เตียง และมีลักษณะเหมือนกับมีใครสักคน เริ่มเอามือตะกุยด้านข้างอยู่เรื่อยๆ ในขณะที่เต้กำลังตัดสินใจที่จะลุกขึ้นดู เสียงมือนั้นก็ตบแรงขึ้น จนฝาไม้ข้างเตียงหลุด เปิดเป็นช่องออกมา เต้ตกใจรีบลุกขึ้นและเดินไปเปิดไฟคว้าไฟฉายส่องเข้าไปดูที่ใต้เตียง แต่ปรากฏว่าใต้เตียงนั้นไม่มีอะไรนอกจากความว่างเปล่า เต้จึงสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาเองว่าเตียงอาจจะเก่าแล้วน็อตของเตียงอาจจะคลายและหลุดออกมา เมื่อคิดแบบนั้นก็สบายใจและจัดการเอาแผ่นไม้ที่หลุดออกมานั้นติดไว้ที่เดิม แต่ตอนที่ซ่อมเตียงและดันแผ่นไม้ให้กลับเข้าที่ เสียงของพี่มิตรที่อยู่ข้างห้องก็มาเคาะเรียกที่ประตูบานเดิม น้อง พี่ได้ยินเสียงน้องโวยวายเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อได้ยินเสียงจากเพื่อนข้างห้องและถามเข้ามาด้วยความเป็นห่วง เต้จึงตะโกนออกไปว่า ไม่มีอะไรครับพี่เตียงมันอาจจะลั่น หลังจากฟังคำตอบของเต้พี่มิตรคนเดิม ก็พูดเป็นเชิงหยอกล้อว่าเหรอครับพี่ก็คิดว่าน้องโดนซะแล้ว พร้อมกับหัวเราะชอบใจ เต้ได้แต่นั่งส่ายหัวและคิดในใจว่า พี่มิตรคนนี้สงสัยจะเป็นคนที่ชอบแกล้งชอบอำคนอื่นเป็นปกติ และเหตุการณ์ในคืนแรกก็ผ่านไปจนถึงเช้า จนเวลาผ่านมาถึงอีกคืนที่เต้ต้องนอนอยู่ที่ห้องเพียงคนเดียว ทุกอย่างก็เหมือนเดิมกลางดึกไม่ว่าจะทำอย่างไรเต้ก็นอนไม่หลับพลิกตัวไปทางซ้ายทีขวาที ใจก็ยังคงนึกระแวงว่า เสียงที่ได้ยินเมื่อคืนแรก มันอาจจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่า แล้วก็ยังไม่ทันจะสิ้นความคิด เวลาเดิมเสียงปริศนาเสียงเดิมก็ดังขึ้นมาจนเขาสะดุ้ง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเหมือนกับฉายภาพซ้ำ เสียงนั้นเริ่มดังจากเสียงเล็กๆและดังขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้เต้เริ่มแน่ใจแล้วว่า มันต้องมีอะไรอยู่ใต้เตียงแน่ๆ เต้พยายามรวบรวมสติและคิดในใจว่าหรือว่าเขาจะลุกขึ้นไปเคาะประตูเรียกพี่มิตรห้องข้างๆมานั่งคุยเป็นเพื่อนเพื่อให้รู้สึกคลายความหลอนนี้ดีหรือเปล่า แต่ในขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นแผ่นไม้แผ่นเดิมมันก็หลุดและเปิดออกมาอีกรอบ เต้ตกใจเล็กน้อยแต่ก็ยังคงนอนนิ่ง รอดูว่าถ้าแผ่นไม้นั้นหลุดออกมาแล้ว เตียงที่เคยดังจะหายไปหรือเปล่า เพราะถ้าหากเสียงหายไป เขาเองก็จะได้การันตีกับตัวเองว่ามันเป็นเพราะเตียงเก่า และในช่วงเวลาที่เต้นอนรอนั้นมองไปตรงช่องที่แผ่นไม้นั้นหลุดออกมาสักพักระหว่างที่สายตากำลังจดจ่อด้วยความลุ้นระทึก ในความมืดของช่องว่างตรงนั้น ก็มีมือของใครไม่รู้ ค่อยๆยื่นออกมาประมาณข้อศอก ลักษณะเป็นมือข้างซ้ายของผู้หญิง ซีดๆเล็กๆจากนั้นมือเล็กๆขาวซีดปริศนานั้นก็งอแขนขึ้นมาและใช้ฝ่ามือตบและคลำลงไปบนที่นอนเหมือนกับว่ากำลังตบหาของอะไรบางอย่าง ตอนนี้เต้รู้สึกว่าเลือดภายในตัวนั้นเหือดหายไปหมดนอนตัวสั่นกลัวว่ามือนั้นจะตบมาโดนที่ข้อเท้าของเขา เต้พยายามขยับอย่างแผ่วเบาที่สุด ค่อยๆขยับร่างตัวเองให้มาอยู่ตรงกึ่งกลางของเตียงให้ได้ เพียงอึดใจ มือปริศนานั้นก็ค่อยๆหดกลับลงไปที่ใต้เตียงเหมือนเดิม ในช่วงเวลาที่เต้กำลังใจเต้นอยู่นั้น และยังไม่มีเวลาได้พักหายใจและตั้งสติ อยู่ดีๆก็มีมืออีกมือข้างหนึ่งซึ่งเป็นมือขวา ยื่นออกมาอีกด้านของเตียงแล้วก็ตบลงไปบนที่นอนอีกครั้ง จากนั้นมือซ้ายข้างเดิมก็ยื่นขึ้นมาอีกรอบ ในตอนนี้ ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงสายตาของเต้กลายเป็นภาพที่มีมือขาวซีดๆทั้งสองข้าง กำลังตบลงบนที่เตียง เหมือนควานหาอะไรสักอย่าง โดยมีตัวเขาที่บังเอิญนอนอยู่ตรงกึ่งกลาง เป็นภาพที่ชวนให้หัวใจหยุดเต้นยิ่งนัก และยังไม่ทันได้ขยับตัวไปไหน และยังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ สักพักมือทั้งสองข้างก็หดกลับลงไปที่เดิมอีกครั้ง ตอนนี้เต้คิดในใจเพียงว่าต้องรีบลุกขึ้นไปปลุกพี่มิตรที่อยู่ห้องข้างๆให้ไวที่สุดแต่ในขณะที่เขากำลังพยุงตัวลุกขึ้นมาก็มีเสียงเหมือนกับมีอะไรบางอย่างถูกลากอยู่ข้างเตียง ลักษณะของเสียงนั้น คล้ายกับคนกำลังลากตัวเองออกไปดังคลืดคลืด เต้พยายามที่จะผงกหัวขึ้นไปดู พยายามทำให้นิ่งและช้าที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้อะไรก็ตามที่อยู่ด้านล่างรับรู้ว่า มีตัวเขาอีกคนอยู่ภายในห้องนี้ด้วย และสิ่งที่เต้ได้เห็นก็การันตีได้ว่า ตัวเขาเองคิดผิดที่หันไปมองเพราะภาพที่ปรากฏให้เห็นนั้น มันคือร่างของคนที่เป็นรูปร่างผู้หญิงนอนอยู่ข้างเตียงแต่ว่าร่างนั้นไม่มีหัวและไม่มีขา มีแค่เพียงลำตัวและแขนทั้งสองข้าง ลักษณะพยายามลากตัวไปรอบๆสลับกับยื่นมือออกมาควานหาของบนเตียง เต้ในตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังจะเป็นลม ไม่รู้จะต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขากลั้นใจรวบรวมความกล้าที่เหลือเพียงน้อยนิดตัดสินใจกระโดดลงจากเตียงแล้ววิ่งไปที่ประตูที่เชื่อมกับห้องพี่มิตรทันที พี่มิตรพี่มิตรพี่มิตรครับ อะไรน้องเกิดอะไรขึ้น เสียงทางด้านฝั่งพี่มิตรก็ตอบกลับโวยวายออกมาพร้อมกับเปิดประตูพี่มิตรพี่มิตรผีหลอกผีหลอก เต้เขย่าตัวพี่มิตรพูดไม่เป็นประโยคและเล่าให้พี่มิตรฟังทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่พี่มิตรได้ฟังพี่มิตรก็ย้ำกับเต้ว่าให้เขาตั้งสติดีๆ บางทีเต้เองอาจจะฝันจนเห็นภาพหลอน แต่เต้เองก็พยายามยืนยันว่าเขานั้นได้เจอเหตุการณ์ระทึกนี้ทั้งที่ตัวเขายังมีสติแบบเต็มร้อยแน่นอน เมื่อพี่มิตรได้ฟังก็นิ่งเงียบ พูดออกมาเพียงคำหนึ่งว่า น้องกลัวผู้หญิงคนนั้นหรอ กลัวครับพี่เต้ตอบคำถามพี่มิตร แต่สายตาก็ยังคงมองไปที่เตียงนอนของตัวเองด้วยความระแวง และน้องไม่กลัวพี่หรอ คำถามสุดท้ายทำเอาเต้หยุดชะงักหันกลับมามองที่เจ้าของเสียงแต่ก็กลับไม่พบตัวของพี่มิตรแล้วที่เคยยืนอยู่ก่อนหน้านี้ ภาพตรงหน้ามีเพียงแค่ประตูว่างเปล่า เปิดเข้าไปหาอีกห้องห้องหนึ่งภายในห้องไม่ได้เปิดไฟ และเป็นห้องโล่งๆที่ไม่มีคนอยู่ มีเพียงแสงส่องเข้ามาพอให้เห็นได้ ไม่มีผ้าปูที่นอน ไม่มีหมอน เหลือแค่ตู้เสื้อผ้าที่เปิดอ้าทิ้งไว้ ในช่วงขณะนั้นเต้ลืมเรื่องผู้หญิงที่คลานอยู่รอบเตียงไปในทันที และกำลังอึ้งอยู่กับเรื่องตรงหน้า เต้เขาอ่อนทรุดลงไปนั่งอยู่ตรงหน้าประตูแต่สายตาก็ยังเหลือบไปเห็นกระจกบานใหญ่ที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ทันใดนั้นกระจกมันก็ค่อยๆปรากฏเป็นเงาหน้าของพี่มิตรลางๆ เงาของพี่มิตรนั้นยังคงพูดเบาๆว่า น้องไม่กลัวพี่หรอ เต้ฉี่ราดใส่กางเกงในทันทีและรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องนั้นโดยไม่หันกลับไปดู ตอนนี้เขาวิ่งออกมาจนถึงหน้าปากซอยอยู่ในสภาพชุดนอนแล้วก็ฉี่ราด นั่งตัวสั่นยืมเหรียญจากพนักงานเซเว่นโทรไปเล่าเรื่องราวที่ได้เจอให้แฟนของเขาฟังในทันที ตอนเช้ามืดเมื่อแฟนของเต้กลับมา พวกเขาทั้งคู่จึงได้จัดการย้ายของออกจากห้องโดยที่ยอมเสียค่ามัดจำไป หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นได้ประมาณ2 อาทิตย์สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันยังคาใจของเต้อยู่ เขาเลยตัดสินใจกลับไปแถวนั้นใหม่เพื่อสอบถามความจริงเกี่ยวกับห้อง 606 ที่เขาได้เจอ จนมาได้คำตอบจากแม่ค้าคนหนึ่งที่รู้เรื่อง และแม่ค้าคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ห้อง 606 เมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่กับสามีที่เป็นชาวสิงคโปร์ และผู้หญิงคนนั้นก็ได้แอบสามีไปมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับผู้ชายห้องข้างๆ ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือพี่มิตร และเมื่อสามีชาวสิงคโปร์จับได้ เขาก็ได้จ้างวานนักเลงแถวนั้นให้บุกเข้ามาฆ่าทั้งคู่ภายในห้อง โดยผู้หญิงถูกหั่นศพตัดคอตัดขา แล้วทยอยเอาส่วนหัวออกไปทิ้งก่อน ตั้งใจว่าจะกลับมาเอาส่วนต่างๆที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงไปทิ้งตามแต่มาโดนจับได้ซะก่อน และส่วนศพของพี่มิตรนั้นก็ถูกซ่อนเอาไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้าภายในห้อง 605 นั่นเอง ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ